อะไร ดูดิ ดูดิ ดูดิ
เจอามาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ หมอลำดังมาหา มีแต่มาหาบอกว่าอย่ามา อย่ามา
กูอยากให้เบิ่งแชทด้วยเนาะ
อีหยัง
โทรนำมา ไม่น่าจะปรึกษาว่าซั่น
ใครเนี่ยปรึกษา
เอายังบ่ทันฮอดเวลา
เกี่ยวเข่าค่ะ
มึงเป็นบ้าบอกว่ากูเป็นคนจั่งซั้นบ่บิ๊ก
บ่ ความเป็นจริงแล้วฉันสิบอกให้ฟัง ฉันบ่มีผู้ผิด
เออ
กันเนาะ อีหยังนี่นะ
กีบมึงตอแหลอีหลีกีบ
ปลาหมึกบ่
มึงมันดัดจริตกว่ากูอีก
ได้เจ้าไง
ว้าย นิสัย สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พี่น้องป้องปายทั้งหลายแหล่นะคะ วันนี้กับน้องผึ้งน้อยนะคะ โอ้ ผึ้งนัวก็แล้วกันค่ะ กูหลง กินข้าวกินปลาพี่น้องค่ะ อุ้ย หมอลำ ยังล่ะ หมอลำหน้าใหญ่เท่าแผ่นฟ้า เจอา สุริยามงคลชัยค่ะ เพิ่นว่า เขาบอกให้รู้ว่าอยากเว้าเด้อ เขาเจ้าเม่นมาก
เดี๋ยวคอมเมนต์ถึงก่อนนะ
ย่างไปเอาอย่างมัน
ไปสมัครผักติ้ว ผักติ้วมันบานเบิดแล้ว มันเฒ่าเบิดแล้ว ตะกี้ถ้าเด็กน้อยอยู่นำกันมันก็บ่เป็นหยังไง มันก็บ่เฒ่า
อ่ะ ในคอมเมนต์เขาเจ้าขึ้นน่ะนะ เห็นบ่
ขึ้นอยู่ อย่ากินเยอะนะคะ ตัวจะแตกแล้วค่ะ เอานั่น
เอาอีเพิ่งคือมากินให้มันเหมิดมันนี่
แซ่บอยู่เด้ แต่ว่าฉันเห็นฉันสิแซ่บอยู่ แต่ว่าฉันจะปุ้น ว่าฉันจะกินมันหลายๆ ฉันสิปุ้นท้อง
โอ้ย สิมาปุ้น
ฉันมักแห่นหนัง หนังมันอ่ะ ฉันกินอยู่หนังไก่จังซี่ ฉันสิมักมันๆ แต่ว่าฉันสิกินมันๆ สิว่าได้ ฉันจะปุ้น แล้วก็โดนเตรียมแกงเห็ดปอน ปอน เซปอน เชฟปอน
แกงตอนนี้นะ
มาแกงเห็ด
เดี๋ยวกินต่อบ่
ต้มไปกระเด็นเนาะ พอเท่ากับต้มไปก็ได้เมือง หนึ่งไว้ เห็ดที่หามาวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย ได้ โอ้ย ได้หม้อใหญ่หนึ่ง ผู้เด้อ จะว่าบาปมันเด้อ ดูถูก ขนาดไปหาค่ำๆ แล้วนี่ 5 โมงกว่าออกไปหาเนาะ
อันนี้เข้ามาเครื่องเทศหลายคนเนาะ
มันเลยคิวบ่ ล้างเห็ดล้างหอยไปแล้วกัน ก็สิไปหาผักติ๋วมาแกง ผักติ๋วมันเฒ่าเบิดแล้ว ผักติ๋วติ้วแก่หมดแล้วนะคะ ทุกคน ก็เลยเหลือได้แต่เห็ด แต่ก็บ่ยังก็แกง บ่ใส่ผักติ๋วก็ได้ เพราะแกงเห็ดนี่มันบ่ใส่ส้มก็ได้
เห็ดใส่กระทะด้วยเนาะ คือเพื่อนกระทะมันใหม่ มันติดกระทะ
เป็นบ่ นี่มันบ่ติดบ่
บ่ติด ไม่ได้
ใส่น้ำมันหลายๆ เอา
คือเก่าหมู่บ้านทอด
นี่ก็คือใส่ส่งปลาดาวมา
ตกใหญ่
มันเป็นเทรนด์ สลับบีก
อะไร
โอ้ยหมอลำก็บ่ซื้อให้แน่นอนสูจะมันพักกันถูกกันยาก
เอียง
บ่ส่งมาละส่งมาลาอยู่
ส่งขาดดากกับบ่เปลี่ยนให้เขากูละเงิด มึงจะของใส่หอดผาตวน เพราะว่าใส่สูทบ่ได้ได้สั่น นะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะต้มเห็ดไว้นะคะต้มเห็ดไว้เพราะว่าถ้าบ่แกงมื้อนี้แล้วก็ถ้าได้แกงพรุ่งนี้ถ้าบ่ได้ต้มหันมันสิบานพี่น้องคะมันจะบานแล้วมันจะไม่แบบ บ่อร่อยนะคะมันจะไม่น่าทานนะคะทุกคนคะก็เลยต้องต้มไว้นะคะ ต้มไว้ถ้าแกงมื้ออื่นเพราะว่าหาผักอันนั้นใส่บ่ได้
บ่มีเงาสะท้อน
ไม่มี นอกจากกระสันต้องมันจะโป่เปื่อยเนาะ เจมันจางโป่เปื่อยพี่น้องคะอาบน้ำมันเอาไม่เปิดแอร์หรอแต่มันก็เย็นอยู่ นะคะ ต้มไปหาเห็ดมาไปหาเห็ดบางคำเนี่ยพี่น้องคะแบบนี้ใส่เกือบโม่ปูนข้าเจ้าโม่ปูนพัดประขั้นวันที่นี่คอยกับขั้นจน
เกือบเกือบสามเพิ่ม
เออเขาเกือบซ้ำเธอไปโม่ปูนดิฉันก็เลยต้องขั้นขาขั้นแข้งนะคะโอ้ยหาขาตั้งกองก่อน โม่ปูน นะคะแต่ว่าการ ประสบความสำเร็จนะคะไปคำไปชั่วโมงนึงก็ได้เห็ดมาทานนะคะได้เห็ดมาทานนะคะ แกงใหญ่หนึ่งอยู่แกงใหญ่นะแกงใหญ่หนึ่งถ้าบ่มีเมแจกกับบ่ได้พ่อแกงก็ได้แกงน้อยเพราะแม่แจกก็เป็นคนหมานนะ พี่สาวเป็นคนหมานนะคะเออ เอาน้ำกินอยู่อันขาอยู่ขาเธอมา
เย็นแล้วบ่
เออจะเปิดไปเลย
บ่ไม่ใหม่ บ่เปิดกับเย็นใช่ไหม
เอาอันนี้มา เปิดต้องเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างคือเย็นมากพี่น้องอากาศเย็นไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะจ๊ะ
ลงอีกเกิน เมื่อกี้นี่ฟ้ามืดมากเป็นตาย้านขี่รถ
เธอไปใส่
เอาอันโทรศัพท์เพื่อนจ้ะ
อ๋อ สิบอกความซัว เมื่อวานนะคะได้พาทีมงานและกัน ครอบครัวนะคะกับพี่สาวจะไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคพี่น้องค่ะคือ เขาจะไปเลือกไปมองที่มันแบบ มีแต่ไทเฮาหนนะ คนน้อยๆคนบ่ฮอดเศร้าคนซ้ำพี่น้องไปแบบแต่ว่ามีแต่คนเขาจะฮู้จักกัน
หลายอย่างนะก็ต้องไปแบบคนในพื้นที่รู้จักเขาจะ
แมน
บอลเบิง
เขาจะไปเบิ่งหมองคนที่ฮู้จักสิแล้วก็ไปดูแบบอยู่หมองบ้านเขาเจ้าสิมาอยู่ที่ริมโขงแต่จะอยู่ห่างจากคนอื่นอยากไปเบิ่งอยู่แบบหมองที่มันแบบมันขึ้นหลายๆแต่ว่าคนมันหลายมันก็เฮากับอันตรายนะครับพี่น้องคะแต่บัดนี้ ไปหาไปคำพี่น้องมันขึ้นเบิดมีแม่ยาบูผู้เดียวบ่เห็นดวงลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายขึ้น
ไป
ขี่รถเข้าไปแล้วเห็นฟิวขึ้น
ฉันเบิงไงบอกว่าเงียบทำบ่บังไฟพญานาค
ก็คือเห็นลูกเดียวนะครับไปฮอยไปเห็นลูกเดียวนะครับพี่น้องครับไปแล้วก็กลับประมาณไปกลับประมาณ300กว่ากิโลนะคะคาดว่า170โลบ่เธอ170 กิโลใช่ไหม
ขี่รถไปเลยนะก็กลับมา
ขี่รถเลน
ถ้าลงจากรถพ่อข้าว
แต่มันรถติดมากรถติดหลายบ่ใช่รถติดหลายรถติดรถหลายแห้งเนาะเฮาก็บ่กล้าลงไปหาร้านกินข้าวก็บ่มีเลยค่ะพี่น้องค่ะไม่มีร้านกับหนูน้องคายไม่มีร้านอาหารเลยนะคะณตอนนั้น หา
บ่เร็วแฮงเนาะ 3 ทุ่ม
หากินบ่มีเลยนะคะ อยากกินแบบเป็นร้านแบบว่าที่แบบมีเป็นโซนเป็นที่นั่งกินแบบเฉพาะครอบ
ร้านอาหารแบบว่าเทศกาลหรูๆ
แม่น
ริมโขงหยังก็บ่มี
บ่มี ไม่มีอะไรทานเลยนะครับ มีแต่ร้านอาหารตามสั่ง คือแบบคนมันก็หลายไง
รถบั้งไฟขึ้นเบิดละ 2-3 ทุ่ม คนเมือก็บ่มีหยัง
2 ทุ่มคนเริ่มกลับแล้วอะ
คนก็รถยังติดอยู่เด้ บ่แม่นว่าคนเมือปุ๊บแล้วมันเงียบเลยเด้
รถติด
ร้านอาหารปิดเบิดแล้ว บ่มี บ่มีแต่แรกเลยด้วยซ้ำไปคิดว่า
จ้ะ
มีแต่ร้านขายของ
เขาบอกว่าไม่ให้เปิด เพราะว่ามันอันตรายครับ ว่าเดี๋ยวคนจะไปกินมันอันตราย เอา เดี๋ยวคนไปแห่เบิ่งบั้งไฟมันก็หลายไง มันก็มันเกี่ยวอะไรกันนะ
คนนั่ง
ก็เลยเอา ก็เลยบ่ได้กินข้าวเลยเมื่อคืนนี่ ก็เลยกลับมานอน เด็กน้อยก็คือหลับ หลานก็หลับ ซี่โตนหลานพี่น้องไปเมื่อวานนี่คือไปไกลมากนะครับ เปลี่ยนกัน ฝนก็ตกห้ำ ซึ่งรถเฮามันเป็นรถกระบะเนาะ มันเดี๋ยวก็จะนั่งข้างหลังด้วยดี แต่ว่าเฮาเพิ่นก็เลยขี่รถแฮงแหน่จักหน่อย
บัดสิฮอดเฮือนก็
มันมาตกอยู่ตีนบ้านพอดี มันมาตกอยู่เอาหน้าหว่าพอดีนะคะ ก็เลย อ่ะ แบบบ่เป็นหยัง ฮอดบ้านก็คือจั่งก็ไคแน่ บ่รู้สึกว่าบ่เปียกก็คือดีแล้วนะคะ มันบ่หนาว ถ้าไปตกอยู่ทางหนองคายมา เจ้าถ้าเบิ่งเอาโลด ว่าจะสิเป็นจั่งใด ก็จะไข้แตกกันระเนระนาดแล้ว
มันตกแต่ทางนี้เด้
เออ แต่ว่าตกแรงแล้วนะ ตกแรงมาก เมื่อคืนตก ฝนตกแบบแฮงแฮงนะคะพี่น้อง เปิดแอร์ข้อยจนเกือบข้อยตาย ข้อยหนาวแล้วข้อยมาลุกมาปิดแอร์ไปเมื่อคืนนี้ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นทริปแรกนะคะ ที่พาแล้วก็บ่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วทริปหน้า ทริปหน้าก่อนพี่น้องค่อยหาเงินนะ ยังก็ค่อย นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งรถที่ได้รถตู้ เพราะว่าหนึ่งทริปครอบครัวเฮามันเป็นครอบครัวใหญ่แล้ว เพื่อแบบรับครอบครัวเพิ่นไปนำสินะ เวลาไปเที่ยวแบบรับยายละไมไปด้วยสิ รับน้องไปนำ รับไปนำสิ มันก็จะโอเคกว่า เพราะเราเดินทางทำบุญบ่อยนะคะ คือไปกับแม่ยายเทียนนี่ ก็ไปเฮ็ดโรงทานแหน่ ไปหล่อพระแหน่ ไปหยังซี้แหม ส่วนมากจะเฮ็ดไปโรงทาน เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวไปนี่มัน เฮ็ดกับโรงทานกับหยังนี่ คือคนมันได้ คนได้กิน คนได้ทาน คนได้ใช้นำกันนี่สินะพี่น้องค่ะ ก็เลยเป็นเฮ็ดไปโรงทานสิ มันรู้สึกอันนั้นกว่าสินะ ก็เลยหม่องใดที่เขาเจ้าเฮ็ดบุญก็ตระเวนไปเลยจ้า ขับรถไปเลยสินะ เอากับข้าวไปก็ตระเวนไปเลย เพราะถ้าไปเฮาก็ไปสอง เฮาไปสามคันสิพี่น้องค่ะ ถ้าขับรถแบบรถกระบะลงไปก็คือคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากไปนำสินะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากไปทำบุญไปหยังนำกันสิ รถมันก็ไม่พอสิ ถ้าเป็นรถตู้ก็จะดีแน่สิ ก็อาจจะเป็นเดิมๆ แต่ว่าแต่งเป็นเบาะให้มันใหญ่ขึ้นซื่อๆ พี่น้อง อยากได้เบาะที่มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเวลาเฮานั่งจั่งสำบาย ถ้าเบาะที่มากับเขามันเอนไม่ได้สินะ เพิ่นก็เลยคือวางแผน แต่ว่าอาจจะเอามือสองหรืออะไรเนี่ยไปเบิ่งไว้ เพราะว่าถ้าอะไรสวยเฮาก็เอาก่อนนะคะ เพื่อแบบรับงงรับงานเนาะพี่น้อง แล้วช่วงนี้เจ้าพงเจ้าภาพก็ติดต่อ ก็มีสอบถามมา ติดต่อมาสิ ก็เราก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้รับงานหรือว่าลำได้บ่สิ เฮาก็เบิ่งสถานการณ์บ้านเมือง ถึงแม้จะเปิดได้ แต่ว่าทางเจ้าภาพ เพิ่นก็เนาะ ถ้าบ้านเฮามันบ้านนอกเนาะที่เพิ่นจ้างนะ เขาก็ยังกลัวยังอะไรเกี่ยวกับโควิดอยู่สินะพี่น้องค่ะ เขาก็ยังผู้เฒ่ายังหวาดกลัวด้วยกระแสข่าวด้วยอิหยังหลายๆอย่างนะคะ ด้วยข่าวด้วย อิหยังต่างๆ นานานะคะ บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าดอก เฮาก็รู้สึกว่าเฮาก็หวั่นๆ ย้านๆ อยู่ เฮาก็บ่ค่อยได้ ก็เลยบ่อยากไปไหน แบบที่มันอยู่พื้นที่นอกพื้นที่ที่มันเสี่ยงแน่จั่งซี้นะ แต่อยู่บ้านเรามันก็ อยู่นครพนมมันก็ปลอดภัยเนาะพี่น้อง มันก็ว่าไม่ แทบจะไม่มีนะ ไม่มีเลยเด้อเธอ นครพนมบ่มีเด้นะคะ นครพนมไม่มีนะคะทุกคน แต่ว่าก็มีแบบพื้นที่ เขาเรียกอะไรวะ รออะไร พื้นที่เขาเจ้าอันมารักษามา เขาเรียกอะไร พื้นที่อะไร
ศูนย์พักคอย
เออ ศูนย์พักคอย ศูนย์หยังซี้พี่น้องก็มีนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่า ศูนย์ทางเฮามันก็ยังปลอดภัยสินะพี่น้อง แต่ผู้ใดอยากจ้างอยากสอบถามก็ติดต่อมาได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ แฮ่งใกล้ๆ เฮานี่แฮ่งถูกนะคะ พี่น้องค่ะ หมอลำก็จัดให้เต็มเลย เพราะหมอลำมีเยอะนะคะ สี่ห้าคนเลย ลำเต็มรูปแบบ 5 ถึง 5-6 ชั่วโมงนี่ก็แล้วแต่เจ้าภาพว่าคุยกันตกลงสิ สู้ตายนะครับพี่น้อง ข้อยสิลำแบบฟ้าปีนฟ้าขาดให้บ่ได้นั่งเลย เพลงช้าเอาชั่วโมงละเพลง นอกนั้นเร็วมันเบิดเลย เต้นจนตากระโดด ผู้ใดมักลำกลอนลำใส่แคนบ่ เตรียมตัวนะคะ ถือแป้นใส่เลย เจอกระโหลดพี่น้อง บุญให้แจกเขา บุญให้บุญหา จั่งซี้ก็ได้เบิดค่ะ ผลงานตรงงานแต่งงานอะไร งานเอนเตอร์เทน บางคนอยากได้แต่ผึ้งน้อยไปจั่งซี้ว่า เออ ได้เหมือนกันนะคะ ไปแต่ข่อยก็เอาแดนเซอร์ไปนำคือเก่า ข่อยก็เอาไปคือเก่านะคะ ก็จะได้บ่เปลืองเพิ่น เพราะเอาหนูไปคนก็แดนเซอร์สอง อาจจะเป็นน้องปอนคนหนึ่ง ไปนำหนูไปสองคน ไปสามคนจั่งซี้ ก็ได้คือกันนะคะ พี่น้องค่ะ ว่าแต่ติดต่อมาได้คนค่ะ ในพื้นที่ใกล้ๆ ไกลๆ ก็คุยกันได้นะคะ ได้ลำทุกงานค่ะ ลำขึ้นคอกงัวค่ะ ลำงัวออกลูกก็ลำ หมาออกลูกก็ลำค่ะ ว่าแต่จ้าง พี่น้องไปเบิดค่ะ ขอแค่มีเหล้านะคะ เจ้าภาพมีเหล้าก็พอนะคะ ก็อยู่อุบลบ่ ลำเสร็จแล้วนะ กินเหล้ากับเจ้าภาพต่อ ว่าซั่น นั่น ข่อยว่าข่อยหาตั้งเป็นจั่งสิไปจื้อ ข่อยได้ไหลต่อเด้อ ข่อยถ้าข่อยได้เข้าปาก ข่อยกินจนว่าเจ้าภาพนอก บ่ได้ ข่อยจะมาท่าข่อยเด้ มาบ่ได้นอน ปูสาดนอนอยู่เฮือนเจ้าภาพเลยค่ะ <laughs> นะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมตัวนะจ๊ะ เสร็จอำลาพาจากพี่น้องป้องปายทั้งหลายแหล่นะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและก็ดูเบิ่งคลิปน้องผึ้งนะพี่น้องเด้อ ขออภัยด้วย เมื่อวานเนี่ยเมื่อยแฮงพี่น้อง บ่สามารถถ่ายคลิปได้นะคะ ด้วยขับรถไปขับรถมานะพี่น้อง ว่าสิไปถ่ายบรรยากาศสวยๆ ถ่ายงานจั่งซี้ เฮาก็เลยไปหม่องแยกหมู่ มันก็เลย บรรยากาศมันก็บ่สวย เป็นป่า มันมืดนะคะ พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายนะคะ เมื่อวานก็รีบไปรีบมานะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะจ๊ะทุกคนค่ะ ทุกวันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ